สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภักทิมาก้อนทองคำในนามของแผนกผลิตภัณฑ์ บริษัท Polyherb Network จำกัด วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากค่ะเรื่องของสุขภาพเหงือกและฟันนะคะสำคัญกว่าที่เราคิดมากค่ะ ยกตัวอย่างโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพช่องปากและฟันนะคะ อันดับแรกที่หลายๆ คนต้องนึกถึงเลยก็คือโรคฟันผุค่ะโรคฟันผุนะคะ จะเป็นโรคที่เกิดจากการที่มีเชื้อแบคทีเรีย สะสมอยู่บริเวณผิวฟันของเราเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเป็นจุดสีดำหรือน้ำตาลบนผิวฟันนะคะ โดยที่เรานะคะจะมีอาการปวดฟันเมื่อกินของหวานหรือว่าเย็นค่ะ โดยโรคของฟันผุนะคะ จะสามารถพบเจอได้บ่อยในผู้สูงอายุหรือว่าเด็กค่ะ และโรคต่อไปนะคะที่เชื่อว่าทุกๆท่านจะต้องได้ยินบ่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือโรคเหงือกอักเสบค่ะ โรคเหงือกอักเสบนะคะ เกิดจากการที่มีเชื้อแบคทีเรียสะสมจำนวนมาก จนเข้าไปที่เหงือกของเราทำให้เหงือกของเราค่ะมีอาการบวมแดง และมีเลือดออกได้ง่าย เหงือกเรานะคะจะดูล่น ฟันจะดูยาวยิ่งขึ้น รวมถึงเราจะมีกลิ่นปากจากแบคทีเรียที่สะสมค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าโรคเหงือกอักเสบอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าไม่รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ ก็จะกลายเป็นโรคถัดไปค่ะ ก็คือโรคปริทันค่ะ โรคปริทันนะคะ จะมีอาการเหงือกของเราอะค่ะ จะบวมแดง มีหนอง ซึ่งเกิดจากการอักเสบของเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงนอกจากจะมีกลิ่นในช่องปากแล้วเนี่ย จะมีกลิ่นเหม็นเป็นพิเศษบริเวณร่องเหงือกค่ะ รวมถึงเราจะรู้สึกว่าฟันเราโยกหรือขยับได้มากยิ่งขึ้น อันดับสุดท้ายนะคะคือการสูญเสียฟันค่ะ การสูญเสียฟันนะคะ เราจะพบได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ เลือดจะออกง่ายเวลาที่เราแปรงฟันนะคะ ฟันจะโยกหรือขยับได้ หรือมีช่องว่างเพิ่มขึ้นระหว่างฟัน เหงือกเราจะล่นและจะเห็นโคนฟันที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็เพราะว่าในผู้สูงอายุบางรายนะคะ จะมีเรื่องของแคลเซียมที่ลดน้อยลงค่ะสำหรับปัญหาช่องปากอื่นๆนะคะ เชื่อว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนจะต้องเคยเจอ แต่ทราบไหมคะว่าปัญหาเล็กๆเหล่านี้ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่โรคที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ เช่น อาการเสียวฟัน ฟันเหลือง มีคราบหินปูน และมีปัญหากลิ่นปากค่ะ เพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลฟันกันด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะ คือเราควรแปรงฟันวันละ2 ครั้งหลังรับประทานอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ เพื่อลดการสะสมของคราบหินปูนและจุลินทรีย์ในช่องปากของเราค่ะ จริงๆแล้วทราบกันไหมคะว่าจุลินทรีย์ในช่องปากของเราสามารถที่จะกลับมาได้ค่ะ ทุกๆ 24 ชั่วโมง ดังนั้นการที่เราแปรงฟันวันละ2 ครั้ง อันนี้ถือว่าเป็นการลดจุลินทรีย์ในช่องปากได้เช่นกันค่ะ ข้อ 2 นะคะ เราควรจะแปรงฟันอย่างน้อย 2 นาทีค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าค่อนข้างยุ่งยากนะคะ มีทริคเล็กๆ มานำเสนอค่ะ คือให้เราร้องเพลง Happy Birthday 2 รอบ อันนี้นะคะจะเป็นทริคที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแปรงฟันได้ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ รวมถึงควรแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ 1,500 ppm ด้วยนะคะ เพราะว่ายาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ระดับนี้ จะสามารถปกป้องในเรื่องของฟันผุ และช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันให้กับฟันของเราได้อีกด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ เราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารหลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ มีใครเป็นบ้างไหมคะ หลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนฟองทิ้งแล้วบ้วนน้ำตาม สามารถที่จะบ้วนน้ำตามได้ค่ะ แต่แค่ประมาณอุ้งฝ่ามือเราก็พอค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ ควรจะรับประทานอาหารที่ช่วยทำความสะอาดฟันของเราไปด้วยในขณะที่เคี้ยว เช่นผักหรือผลไม้ เพราะผักหรือผลไม้นะคะ มีตัวใยอาหาร มีไฟเบอร์ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งทางค่ะที่จะช่วยขัดผิวฟันของเราได้ และข้อสุดท้ายนะคะ เชื่อว่าข้อนี้เนี่ยทุกๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้ว แต่อาจจะยากสักนิดนึงค่ะ คือการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานนะคะ เช่น ลูกอม ลูกกวาด หรือน้ำอัดลมเป็นต้นค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ อะไรที่ช่วยดูแลสุขภาพช่องปากของเราได้บ้าง อันดับแรกนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าฟลูออไรด์คืออะไร ฟลูออไรด์นะคะ คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ โดยเขาค่ะจะใช้วิธีเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับชั้นเคลือบฟันของเรา ในปัจจุบันนะคะ ค่าฟลูออไรด์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือ 1,500 ppm ค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่มีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะป้องกันฟันผุและช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับฟันของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับประโยชน์ของฟลูออไรด์ 1,500 ppm ค่ะ ฟลูออไรด์ 1,500 ppm จะสามารถป้องกันฟันผุได้ดีกว่าฟลูออไรด์ทั่วๆไปค่ะ ฟลูออไรด์ทั่วๆไปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ppm ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับ 1,500 ppm นะคะ เขาจะสามารถลดการเกิดฟันผุได้มากกว่าค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จะประมาณ 10-20% เลยทีเดียวค่ะ ข้อ 2 นะคะ คือการเสริมสร้างการเคลือบฟันค่ะ ฟลูออไรด์ 1,500 ppm นะคะ จะสร้างชั้นเคลือบฟันใหม่ โดยเร่งการรวมตัวของแร่ธาตุและฟลูออไรด์ทำให้ป้องกันผิวฟันผุได้ดีกว่า รวมถึงแข็งแรงกว่าอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ คือลดอาการเสียวฟันค่ะ บริเวณฟันของเรานะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ คือเขาจะมีรูอยู่ค่ะ ซึ่งการที่เราไม่เสียวฟันเนี่ย คือเรามีตัวฟลูออไรด์ค่ะ ปิดชั้นนั้นไว้อยู่ พอเราใช้งานฟันของเราไปมากๆ ก็จะทำให้ผิวฟันของเราบริเวณนั้นค่ะสึกลงลดน้อยลง การที่เรามีอาการเสียวฟันมันเกิดจากตรงนั้นค่ะ ซึ่งการที่เราใช้ฟลูออไรด์ 1,500 ppm นะคะ ตัวฟลูออไรด์จะไปทำหน้าที่เสริมชั้นตรงนั้นให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงอุดรูตรงนั้นทำให้อาการเสียวฟันลดน้อยลงค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือเหมาะสำหรับผู้ที่มี โน้มเป็นฟันผุง่ายค่ะ ใครบ้าง เช่นคนที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดสูงค่ะ ตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์น้ำอัดลม หรือจะในคนที่ทานของหวานบ่อยๆ หรือผู้ที่มีปัญหาเหงือกและฟันอยู่แล้ว การที่เราใช้ฟลูออไรด์ 1,500 ppm ก็จะสามารถช่วยลดได้ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูตัวฟลูออไรด์นะคะที่มีประสิทธิภาพ วันนี้เรายกตัวอย่างมา 2 ตัวนะคะ ก็คือ Stannous Fluoride กับโซเดียมฟลูออไรด์ค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้าง ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะจะสามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันฟันผุ เพราะว่ามีประสิทธิภาพที่ทนทานต่อกรดได้ดีนะคะ รวมถึงเพิ่มการป้องกันฟันผุโดยลดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ ข้อที่2นะคะคือช่วยลดอาการเสียวฟัน ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะฟลูออไรด์นะคะจะปิดท่อในเนื้อฟันเรา และลดความไวต่อการกระตุ้นจากสิ่งต่างๆ และข้อสุดท้ายนะคะ คือช่วยลดการบวมและระคายเคืองของเหงือกค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่สารสกัดที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เชื่อว่าสารสกัดตัวแรก หลายๆ คนน่าจะไม่คุ้นเคย ไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นกาวผึ้งค่ะ นั่นก็คือสารสกัดพอพอลิสค่ะ สารสกัดพอพอลิสนะคะจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ เพราะในสารสกัดนี้จะมีสารฟลาโวนอยด์และสารต้านเชื้อแบคทีเรียอยู่ ดังนั้นสารสกัดพอพอลิสจะช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก รวมถึงป้องกันฟันผุและโรคเหงือกของเราได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะคือลดการอักเสบของเหงือกค่ะ สารสกัดพอพอลิสนะคะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับอาการบวมแดง หรือว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะคือสารสกัดพอพอลิสจะช่วยในเรื่องของการสมานแผลในช่องปากค่ะ สารสกัดพอพอลิสนะคะจะกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ทำให้ลดอาการเจ็บแผลร้อนในและแผลภายในช่องปากได้นั่นเองค่ะ มาที่สารสกัดตัวถัดมานะคะ ก็คือสารสกัดจากใบฝรั่งค่ะ ใบฝรั่งนะคะจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการลดกลิ่นปาก นั่นก็เพราะว่าเขามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากทำให้กลิ่นปากของเราลดลงนะคะ และทำให้ลมหายใจเนี่ยหอมสดชื่นค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะ เขายังมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Streptococcus mutans นะคะ ตัวเชื้อตัวนี้ค่ะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเกิดคราบพลัคคราบหินปูนบริเวณฟันของเรา สารสกัดของใบฝรั่งเนี่ยจะสามารถยับยั้งเชื้อตัวนี้ได้ค่ะ ข้อถัดมานะคะ คือใบฝรั่งเนี่ยก็ช่วยลดการอักเสบของเหงือกได้เช่นเดียวกันค่ะ สารสกัดจากใบฝรั่งนะคะ จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบค่ะ รวมถึงช่วยลดอาการเหงือกบวมแดง และลดภาวะเลือดออกขณะแปรงฟันได้อีกด้วยค่ะและข้อสุดท้ายของสารสกัดใบฝรั่งนะคะ ก็คือการช่วยสมานแผลในช่องปากค่ะ ในสารสกัดใบฝรั่งนะคะ จะมีสารแทนนินและฟลาโวนอยด์อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยในการสมานแผลต้านเชื้อแบคทีเรีย และทำให้แผลในช่องปากหายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ และสารสกัดตัวถัดมานะคะ ก็คือสารสกัดจากใบมะรุมค่ะฤทธิ์ของใบมะรุมค่ะ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปกป้องฟันได้ ข้อแรกนะคะก็คือใบมะรุมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นตัวช่วยที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเซลล์ของเรา ดังนั้นนะคะ ใบมะรุมก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ในช่องปากของเราทำให้ลดความเสี่ยงของโรคเหงือกต่างๆ ได้ค่ะ และฤทธิ์ถัดมาของสารสกัดใบมะรุมนะคะ ก็คือการช่วยลดการอักเสบของเหงือกค่ะ ในใบมะรุมนะคะจะมีสารต้านการอักเสบอยู่ จึงช่วยลดอาการเหงือกบวม แดง และลดอาการระคายเคืองภายในช่องปากได้อีกด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ใบมะรุมจะสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะคะ อย่างที่เรากล่าวกันไปเลย เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดฟันผุค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะคือ ลดการสะสมของคราบพลัคในใบมะรุมนะคะ จะมีสารสำคัญอย่างแทนนินและฟลาโวนอยด์อยู่ค่ะ ซึ่งอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสาร2ตัวนี้จะช่วยสมานแผลและต้านเชื้อแบคทีเรีย แต่นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นสารสกัดจากใบมะรุม เขายังจะช่วยลดการเกาะตัวของคราบอาหารและแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะ และสารสกัดตัวถัดมานะคะ ก็คือสารสกัดจากทับทิมค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับใบฝรั่ง ซึ่งสารสกัดจากทับทิมนะคะ จะช่วยยับยั้งเชื้อ Streptococcus mutans ได้คล้ายคลึงกับใบฝรั่งค่ะ รวมถึงช่วยลดการอักเสบของเหงือก มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างสูง และช่วยลดกลิ่นปากได้อีกด้วยค่ะ มาที่สารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสารสกัดจากใบข่อยค่ะ ใบข่อยเราจะเคยได้ยินกันตามหน้าประวัติศาสตร์บ้างนะคะ ว่าคนสมัยก่อนมีการนำกิ่งใบข่อยค่ะ มาขัดบริเวณฟัน เพราะว่าใบข่อยนะคะ จะมีฤทธิ์ในการช่วยลดคราบพลัคและหินปูนในช่องปากของเรา ช่วยทำให้ฟันของเรานะคะ สะอาดและแข็งแรง โดยการขจัดสิ่งสกปรกบนผิวฟันทำให้ไม่มีเชื้อแบคทีเรียสะสม เลยทำให้ฟันสะอาดและแข็งแรงค่ะนอกจากนี้นะคะ ใบข่อยเองยังช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะคะ อย่าง Streptococcus mutans แต่ว่าใบข่อยนะคะ จะแตกต่างจาก 2 ตัวก่อนหน้านั้นค่ะ คือนอกจากจะยับยั้งเชื้อตัวนี้ ยังยับยั้งเชื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ Lactobacillus species ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ ของอาการฟันผุและโรคเหงือกต่างๆค่ะ มาต่อกันที่สารขัดฟันนะคะ สารขัดฟันที่ส่วนใหญ่เนี่ยเรานิยมนำมาใช้ทำตัวยาสีฟันก็คือโซเดียมแมกนีเซียมซิลิเกตและซิลิคอนไดออกไซด์ค่ะ โซเดียมแมกนีเซียมซิลิเกตนะคะ จะเป็นสารขัดฟันที่ช่วยลดการสะสมคราบหินปูนค่ะ ส่วนซิลิคอนไดออกไซด์นะคะ จะเป็นสารขัดฟันที่มีความอ่อนโยนค่ะ ช่วยขจัดคราบพลัคและสิ่งสกปรกบนผิวฟัน โดยที่ไม่ทำให้ฟันของเรานะคะสึกหรอมากเกินไป รวมถึงมีความปลอดภัยสูง และนิยมใช้ทำยาสีฟันสูตรที่ลดคราบพลัคค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงสารแต่งกลิ่นและสารให้ความเย็นค่ะ โดยตัวอย่างที่เราจะมายกกันวันนี้นะคะ ก็คือน้ำมันเปปเปอร์มินต์กับน้ำมันกานพลูค่ะ น้ำมันเปปเปอร์มินต์นะคะ เราไม่ได้ใส่มาแค่เพื่อให้ลมหายใจของเราเนี่ยหอมสดชื่นอย่างเดียว หรือทำให้เรารู้สึกว่ามันเย็นๆในช่องปากนะคะ น้ำมันเปปเปอร์มินต์นะคะ จะช่วยบรรเทาอาการเสียวฟันนะคะ ในส่วนของน้ำมันกานพลูนะคะ ก็มีสารสำคัญอย่างยูจีนอลค่ะ ยูจีนอลนะคะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลดอาการปวดฟันได้ รวมถึงยังช่วยลดกลิ่นปาก ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้อีกด้วยค่ะ สรุปนะคะ ยาสีฟันที่ดีมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ หลักๆเลยต้องป้องกันกลิ่นปากของเราได้ค่ะ อาจจะใช้ในเรื่องของการนำเมนทอลมาใช้นำน้ำมันเปปเปอร์มินต์มาใช้นำน้ำมันกานพลูมาใช้ ก็จะช่วยป้องกันกลิ่นปากได้ค่ะ รวมถึงต้องลดคราบพลัคและหินปูนได้ ตรงส่วนนี้ก็อยู่ที่ยาสีฟันแต่ละตัวนะคะ ว่าจะมีสารสกัดอะไรบ้าง ถ้าให้ดีจะต้องเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะจะต้องดูแลเหงือกและฟันของเราได้ ช่วยลดการอักเสบในช่องปากได้ ลดอาการเสียวฟันได้ รวมถึงต้องมีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากค่ะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะได้รับความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ